ผมนี่คนหนึ่ง เลือกพรรคทักษิณมาตั้งแต่สมัยอยู่กับชวลิตยงใจยุทธ ทำไมผมถึงไม่รักทักษิณทำไมผมเลิกกา เพราะว่าตั้งแต่เขาเผาศาลากลางอุดรธานี เขาบอกกับคนเสื้อแดงว่าเขาต้องการตั้งรัฐไทยใหม่ ผมพูดออกเฟซเนี่ยผมไม่กลัวโดนจับเพราะว่าเขาพูดอย่างนั้นจริงๆเขาเอาธงตาสัญลักษณ์ของร.9ถอดจากหน้าศาลากลางทั้งหมดไปโยนเผาไฟ นั่นคือแสดงว่าเขาไม่มีเจตนาจะทำเพื่อปากท้องประชาชนสิ่งที่เขาต้องการคือการล้มล้างการปกครองเหมือนกับประเทศลาวต้องการอยากให้ประเทศไทยเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตย แล้วคนลาวก่อนน่ะที่เขามีสาธารณที่เขามีพระเจ้าอยู่หัวอยู่ หลังจากที่เขาไม่มีพระเจ้าอยู่หัวแล้วเขามีประชาธิปไตยแล้ว ประเทศเขาดีขึ้นไหม สังคมเขาเป็นยังไงเขาฟ้องร้องอะไรได้ไหม อิสระเสรีมีไหม หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จ